Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come, come and fly away with me. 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 Come, come and fly away with me. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.
ชาวฮักเที่ยววันนี้เราจะไปทริปที่เราไม่รู้ว่าเราจะไปไหนนะครับ แล้วติดตามในทริปต่อไปนะครับว่าเนี่ยทริปนี้แหละครับว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหน <laughs> คิดกันยังไม่ออกว่าจะไปไหนเลยครับ ก็ดูดูกันไปเรื่อยแล้วครับว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้างนะครับชาวฮักเที่ยวครับ ตอนนี้เรามาพักซื้อของที่เซเว่นนะครับจะซื้ออะไรก็อันนี้ตอนเย็นไม่รู้จะกินอะไรเลย คิดว่าจะไปที่เขื่อนสิรินธรนะครับ ประมาณนี้คร่าวๆนี่แหละครับ ครับแล้วก็
ครับผม
ตามกันอีกทีนะครับในเพจเรานะครับครับ วันนี้เราแวะมาซื้อส้มตำก่อนที่จะเข้าไปกินในที่แคมป์นะครับ อาหารเที่ยงของเรานะครับแคบหมู เย
เย้
เรามาถึงกันแล้วนะครับ
้แล้วครับ
วิวสวยมากเลย วิวสวยมากเลย
ที่สิรินธรครับ ข้างหลังครับอยู่ด้านหลัง
ครับเดี๋ยวเราเราจะพักกินข้าวเที่ยงกันก่อนนะครับ
ครับ
แล้วเราก็จะเข้าไป โอ้มันมันจะคิดผมครับ
เบิ่งใกล้ๆนี่ก็ได้ก็ได้
มันมันจะคิดผมครับ
แน่เอิ้นป๋าแล้วห่วย
ครับมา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 เมืองครับเคยเห็นเคยเห็นคุ้ยอยู่ครับ
เออค่อยร้อนครับ <laughs> โอ้แบบงามแบบหลายเขาเลี้ยงแบบปล่อยบ่ฮึป๋า
ไม่คุ้ยครับ อืมอย่างแบบอิสระธรรมศาสตร์ครับ
สงสัยกำลังจะย่างกลับบ้าน
ครับ อ๋อมึงด่าไผ ฮะ มึงด่ากูเลย มึงด่าไผ
<laughs>
มึงว่าง่วงมึงคุ้ยมึงกับคุ้ย
เนี่ย ป๋า ป๋าแมนมาป๋าแมนมาข้างหลัง
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come, come and fly away with me. Come and fly away.
ก็อยากให้คนที่ มีเวลาออกมาเที่ยวหาบรรยากาศด้วยนะครับ ก็อยากให้ชมดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ลมเย็น
ป๋าไม่กลัวตูบเขาพังหรือไงครับ
อากาศ ไม่ครับเพราะว่าผมหนักที่ร้อยกิโล อยู่ธรรมชาตินะครับธรรมชาติสร้างสรรค์บำบัดจิตใจคนเราได้นะครับ เวลาที่เราเหนื่อยเราท้อ เหมือนทุกครั้งที่พูดนะครับ ให้ออกมาด้วยความปรารถนาดีจาก ฮักเที่ยว เราจะเที่ยวทุกที่ที่เราอยากไป เหมือนทริปนี้ไม่รู้ครับว่าจะมายังไง จะไปยังไงมายังไง รู้แต่จะมากางเต็นท์ แต่ <laughs> ไม่รู้พิกัด
<laughs> พอมาเจอแล้วเป็นไงครับป๋า
โอ้ย วิวร้อยล้านครับ
สุดยอดเลย
ครับผม มานะครับมีเงินก็ซื้อไม่ได้นะครับเวลา มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะครับเวลาครับ ทุกคนมาต้องให้มันกินไม่ให้กินมัน มันกัด
<laughs> ใช่ได้มาอีก
พูดเล่นพูด
มันเป็นเจ้าถิ่นใช่ไหม
มา มาไหมมา มา
เอามันหูจักอีกมันหูจักเฉย สองสาวนี้เข้ามาจากไหนครับ
ว่าผ้ากับบ่ห่อนบ่รู้ โอ้ยใจหลักดีบัก
ไทยแล้วแล้วจังหัวมันหอน ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วครับป๋า
ประมาณอ่าจะสี่โมงแล้วครับกำลังหาที่พักอยู่เลย
ตอน <laughs> เป็นทริปแรกที่
เป็นทริปที่โคตรมันเลยครับมาทริปที่ว่าไม่รู้เรื่องว่าจะไปยังไงคิดและคิดอีก
หาที่นอนยังไม่เจ้อตอนนี้ริมเขื่อนมีเยอะครับ
โอ ที่นอนแบบบรรยากาศแบบนี้นะครับที่เรียกว่าจะนอนนี่ไม่มีห้องน้ำโอ้โหสุดยอด
ครับไม่มีห้องน้ำห้องท่าให้สาวๆ
โอ้สุดยอดเลยครับ
แต่ที่ที่กางเต็นท์มีเยอะ
มันมันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นในการหาที่นอนแล้วก็ที่กางเต๊นท์มาก
ครับ เรายังหาไม่ได้เลยที่ที่มีห้องน้ำ
เออ แล้วเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ที่นอนกันไหม
ครับมันจะค่ำแล้ว เราทำยังไงกันต่อ
เออ
เป็นทริปที่สุดยอดแปลกๆดี
โอเคครับ
นี่แหละครับการท่องเที่ยวของพวกเรา
ไม่มีอะไรคาดเดาได้ครับ
ครับ
พอดีสาวเข้ามาด้วยครับอยาก
ในตอนนี้ป๋าก็ กำลังทำการจองที่พักเราก็ได้ที่พักแล้วเป็น บ้านสวนวารีทิพย์นะครับ บรรยากาศในการกางเต๊นท์นะครับ
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come, come and fly away with me. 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 Come, come and fly away with me. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it
ป๋าทำอะไรครับอยู่คนเดียว
กางเต๊นท์ครับ
คือมานอนอยู่นี่
กล กลัวลูกหลานไม่ได้นอน ผมก็เลยต้องมากางคนเดียวผม เนี่ยครับเต็นท์ส่วนตัวครับ
ข้างหลังเป็นวิวสุดยอดเลยครับ แล้วตอนคืนป๋าก็จะมาเล่นอยู่นี่ ป๋าก็ว่าอันการนะพี่ <laughs> บรรยากาศก็ สุดยอดครับ ครับมีเรือล่องแพด้วย
ขอน้ำคน ในบาทเมื่อยังบอกเก้า
ขอบคุณที่รับชมรับฟังคลิปของพวกเรานะครับ ติดตามคลิปของพวกเราได้ใน อี พี ที่สองเป็น อี พี จบครับ ขอบคุณครับ
เริ่มกันเนาะ